ครับกลับมาจับดาวหยิบล้านกันต่อทางช่องAHi Channel กระเป็นประจำทุกวันแต่เช้ามืดหรือเปล่า <laughs> กลับมาพบกันนะครับในวันนี้ วันนี้ก็เป็นวันที่แปดเดือนมีนาเลยนะแป๊บแป๊บแป๊บเดียวเนี่ยวันวันที่แปดแล้วเดือนหนึ่งก็ผ่านไปอย่างรวดเร็วนะเพราะฉะนั้นเป้าหมายเราอยู่ที่สามร้อยหกสิบห้าล้านนะเนี่ยเข้าเดือนที่สามเลยนะพอเดือนที่หนึ่งผ่านไปเป็นยังไงเดือนที่สองผ่านไปเป็นยังไงท่านต้องประเมินด้วยนะ ประเมินผลงาน <laughs> ประเมินความแม่นยำประเมิน ความร่ำรวยของตัวเราเองด้วยนะต้องประเมินทุกเดือนนะอันนี้สำคัญนะครับช่อง AHi Channel ก็ถือว่าเป็นช่องที่ผมนำสาระทางด้านโหราศาสตร์ตำรับพิชัยสงครามสู่จรงโชคเบญจรงคธาตุมาพูดคุยกับคุณผู้ฟังเป็นประจำนั่นแหละนะทุกวันเลยมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารในเรื่องของดวงดาวต่างๆที่โคจรเข้าสู่มุมที่มีผลต่อตัวเลขให้โชคให้ลาภท่านได้ทุกวันเลยนะติดตามไว้มีเงินใช้ทุกวันติดตามไว้มีโอกาสหยิบเงินแสนเงินล้านทางช่อง AHi Channel ขึ้นลักนี่แหละนะครับกดติดตามนะแล้วก็กด Subscribe ก่อนก่อนจะติดตามก็ Subscribe พอติดตามเสร็จก็อย่าลืมแชร์นะแชร์ไปด้วยนะขอให้ได้สักสามแสน Subscribe จะได้มีกำลังใจ <laughs> ประมาณนั้นนะเอาเอาเอานะช่วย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  <laughs> นะครับขอสามสามแสน Subscribe โอ้ไกลโขแล้วเกินสามพันนี้ไม่ถึงเลยเนี่ยเอาให้ได้สามพันหน่อยนะ ครับมันก็มีอ่าเมื่อวานก็เป็นเรื่องที่ ผมก็มานั่งพิจารณาในในส่วนวิชาที่ผมพูดไปนะ อ่าทุกทุกทุกอย่างอ่ะวิชาที่ท่านเรียนไปแล้วนี่ถือว่าสุดยอดไม่ว่าจะเป็น เค เอ็น อาร์ เอส เมื่อวานบอกเมื่อวานบอกบอกแล้วว่าคือเมื่อวานนี่ก็บอกท่านแล้วว่าเจ็ด เจ็ดกับสองอ่ะทำให้เราได้ตังค์ก็คือเจ็ดก็ได้นะเจ็ดก็ทำให้เราได้ตังค์จริงอ่ะแล้วศูนย์สี่เจ็ดแหละคือเข้าระบบอ่าจิ้มกดปุ๊บก็ได้สามตัวตรงเลยนะได้สามตัวตรงนะเข้าระบบจิ้มกดเนี่ยศูนย์สี่เจ็ดเนี่ยถือว่าเข้าระบบจิ้มกดเลยเพราะฉะนั้นไอ้ไอ้ดวงดาวที่ว่าจะให้ให้ให้ทำให้เราได้เงินทุกวันเนี่ยผมว่าสุดยอดอันนั้นสุดยอดอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นวิชา เค เอ็น อาร์ เอส แล้วก็ ที เอส ดับเบิลยู แล้วก็ ที เอส ดับเบิลยู เมื่อวานนี่มาเต็มๆนะ สี่หนึ่งเลยนะเมื่อวานเนี่ย ที เอส ดับเบิลยู อ่ะอ่าเพราะว่าวันครูนี่ก็ชอบมาตรงๆอ่ะนะถ้าไม่เจ็ดสองก็สี่หนึ่งถ้าไม่สี่หนึ่งก็จะเป็นอ่าอ่าแล้วจะ อาร์ เอส อ่ะบางทีก็ออกทั้งคู่เลยเพราะฉะนั้นวันครูก็จะเป็นอย่างนี้เมื่อวานในสายอ่าประตูก็รับเต็มนะสายประตูนี่รับเต็มนะรับเต็มเลยตั้งแต่รอบแรกรับยันรอบสุดท้าย <laughs> โอ้สุดยอดด้วยเลยสายประตูนี่นะถือว่าสุดยอดสุดยอดนะทีนี้ อ่านี่แหละท่านก็ติดตามไว้นะทางช่อง AHi Channel ผมก็จะนำสาระตรงนี้มาพูดคุยท่านโดยเฉพาะการเรื่องดวงตั้งดวงตัวเองให้ถูกจะนำพาชีวิตเราไปสู่ความรุ่งเรืองร่ำรวยนะวันนี้สบายสบายวันนี้เขามีข่าวว่าอ่าอ่าพี่น้องชาวลาวเราวันนี้จะเงียบเหงาใช่ไหมอ่า <laughs> เป็นวันสากลอะไรสักอย่างเขางดใช่ไหมอ่างดก็ไม่เป็นไรเราก็ไปลาวสามัคคีของเราก็ได้ไม่เป็นไร <laughs> ไปนอยสามัคคีนอยพัฒนาไม่มีลาวพัฒนาเราก็ไปนอยพัฒนา <laughs> ไปได้หมดละพวกเราอะ <laughs> ไปได้ทุกที่เราไปได้ทุกที่และได้ตังค์ทุกที่ด้วยนะถือว่าสุดยอดมากสุดยอดมากๆนะคัมภีร์เรานี่ถือว่าสุดยอดอ่ะ มันก็มีเรื่องที่อ่าเอาเดี๋ยวผมวันนี้ไม่พูดมากนะใครอยากเรียนก็สมัครไปนะ วันจันทร์วันจันทร์มีเรียนนะวันจันทร์มีเรียนก็ศูนย์หกสี่สองแปดแปดหนึ่งศูนย์นะเรียนเต็มคอร์สนะครับเรียนเต็มคอร์สสมัครไปศูนย์หกสี่สองแปดแปดหนึ่งศูนย์พูดให้ท่านรับรู้แค่นี้แหละหนังสือก็สุดยอดอยู่แล้วนะแต่นี้วันนี้มีเรื่องที่จะมาพูดให้ท่านรับรู้ผมก็เลยขึ้นตรงนี้มาให้ท่านก่อนเลยแล้วกัน <laughs> วันนี้ไม่พูดว่าคือ คือตรงเนี้ยเดี๋ยวผมเอามาให้ท่านดูตรงนี้นะ คือตรงเนี้ยเนี่ยผมเอามาเอามาให้ท่านดูตรงนี้ก่อน ไอ้ตรงเนี้ยผมว่าเป็นเป็นหลักสำคัญนะคืออย่างที่ผมบอกเลยว่าถ้าท่านถ้าท่านรุยอยู่ฝั่งเนี่ยสามหกแปดศูนย์เก้าสี่เนี่ยถือว่าได้ตังค์นะมีสองด้วยนะแต่วันนี้สองก็จะย้ายตอนประมาณสักทุ่มสิบเอ็ดนาทีนะสองจะย้ายจากราศีพิจิกเข้าสู่ราศีกรกฎตอนสองทุ่มนะไอ้ราศีมังกรเข้าสู่ราศีกุมประมาณสักทุ่มสิบเอ็ดนาทีอ่ะเพราะฉะนั้นช่วงฮานอยนี่สองยังไม่ย้ายนะ สองจะไปย้ายตอนทุ่มตอนทุ่มครับทุ่มครึ่งนี่ย้ายแหละทุ่มสิบห้าไปเนี่ยสองย้ายแหละเพราะฉะนั้นสองก็จะไปอยู่ในกลุ่มสองห้าหนึ่งเจ็ดนะในตอนทุ่มอ่าสิบห้าไปนะครับเพราะฉะนั้นทุ่มสิบห้าไปท่านก็มาเลงฝั่งนี้แหละสองห้าหนึ่งเจ็ดผมว่ามาแน่ละรอบนี้เพราะสองเข้าไปกระตุ้นนะผมก็ตามห้าหนึ่งเจ็ดมาหลายวัน <laughs> ว่ากันตามว่าหนึ่งเจ็ดมาออกสี่เจ็ดอ่ะออกห้าเจ็ดออกสี่เจ็ดอ่ะ <laughs> ว่าเนี่ยก็ตามอยู่แต่ว่า Ecotive Channel นี่ก็ถือว่าสุดยอดนะสี่เจ็ดตรงๆเลยนะ Ecotive Channel นี่ถือว่าสุดยอดทีนี้ ที่ผมจะมาให้ท่านดูถ้าถ้าท่านดูตรงนี้ถ้าท่านวิเคราะห์ให้ดีลึกซึ้งจริงแล้วมันได้ตังค์นะ ได้ตังค์จริงครับท่านจะอยู่ฝั่งไหนก็แล้วแต่อย่างเมื่อวานนะท่านไปเน้นอยู่ที่สามใช่ไหมสามก็มีสามสี่ไง นะสามห้าด้วยไอ้สามห้าไม่มาสามห้ามันข้ามร่องกันก็มีสามสี่ครับนะมีสามสี่เจ็ดสี่ข้ามร่องนะเมื่อวานมีสามสี่ข้ามร่องแต่สามสี่อ่ะท่านได้แน่นอนอยู่แล้วนะเมื่อวานนี้ท่านได้แน่นอนอยู่แล้วสามสี่สามสี่ท่านก็ได้นะแล้วก็อ่าสามห้าข้ามร่องแล้วก็มีสามเก้าด้วยสามสี่สามเก้าด้วยเมื่อวานเนี่ยเก้าสามสี่ด้วยเนี่ยครับสามสี่สามเก้าเลยได้ทั้งสามสี่สามเก้าเลยท่านจ้องอยู่ฝั่งนี้ท่านก็ได้แต่เมื่อวานเนี่ยผมมันเน้นอยู่ที่อ่ามันเน้นเจ็ดกับสองมันเน้นฝั่งนี้ใช่ไหมล่ะมันเน้นฝั่งนี้มันก็เลยเมื่อวานนี้เจ็ดกับสองมันมาสี่เจ็ดมันข้ามร่องกันนิดหนึ่งครับมันข้ามร่องกันนิดหนึ่งแต่ แต่วันนี้มันสามกับแปดสามกับแปดท่านก็มาเร่งอ่ามามามายิงอยู่ฝั่งนี้แล้วกันแล้วก็ท่านดูตรงนี้ครับอ่า เค เอ็น ดี เอ็ม วาย แล้วก็ อาร์ เอส แล้วก็อ่าอะไรต่างๆนานาเหล่านี้ท่านก็ดูเพื่อเพื่อที่จะว่าท่านน้ำหนักอ่ะ อ่าดูอ่าน้ำหนักมันก็เรียก weight อ่ะ weight มันดูว่ามันมีแนวโน้มไปทางไหนทางเยอะหรือทางน้อยอะไรอย่างเงี้ยนะดู weight มันครับนะดู weight มันแต่ว่าใครที่ชอบลงทุนน้อยชอบเสี่ยงก็ท่านก็ไปทางน้อยน้อยก็เสียตังค์น้อยหน่อยแต่ว่าถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรประมาณนี้นะ แต่มันมีอีกวิชาหนึ่งนะที่ผมอยากจะเอ่อผมมาพิจารณาแล้วเมื่อวานก็มาไล่ดูเออมันก็มีความแม่นยำสูงนะเพื่อเอาเข้ามาวิเคราะห์เจาะดาวพวกนี้อีกทีหนึ่งนะ นะเป็นวิเคราะห์ที่ผมพูดไปเมื่อวานเนี่ยว่าอ่าอ่าคนธาตุอะไรอะไรต่างๆนานานี่นะอ่าก็คือ วันเนี้ยวันเนี้ยอ่าอย่างวันเนี้ยจะเป็นอ่าอย่างวันนี้จะเป็นธาตุอะไรเมื่อวานมันเป็นธาตุไฟกาอีกเปียเตงโบกี่ใช่ไหมเมื่อวานนี้มันเป็นกาอีกเปียเปียเตง โบกี่แก่เมื่อวานนี้แก่วันนี้เป็นซิงซิงก็คือธาตุทองนี่แหละมันก็ยังอยู่ในทองนี่แหละวันนี้ก็เรียกว่าเป็นวันแพะธาตุทองแพะทองคำนะวันนี้ แต่มาเล่นไปเพราะฉะนั้นแพะทองคำทองก็ยังอยู่ในกลุ่มของคนที่เป็นอ่าเขาเรียกว่าธาตุอะไรอ่ะธาตุไฟใช่ไหมธาตุไฟก็จะเป็นธาตุแห่งโชคลาภเพราะฉะนั้นเราเลยวันนี้เราใส่สีแดงเศรษฐีนะเพราะฉะนั้นใส่สีแดงธาตุนำโชคนำลาภเราตรงนี้แหละครับ ผมก็เลยได้หลักมาเมื่อวานผมก็ลองมานั่งวิเคราะห์ดูว่าช่วงเวลาที่เขาออกนะอย่างสมมติว่าช่วงเวลาตอนออกอ่าตั้งแต่ สิบเจ็ดนาฬิกาไปนะ สิบเจ็ดนาฬิกาเนี่ยเขาเรียกเป็นเวลาซิมซิมซิมใช่ไหมเป็นเวลาซิมซิมเนี่ยซิมซิมซิมอ่ะนะเวลาซิมอ่าจือทิวเอียงเบ้าโบกีเอ้ไม่ใช่จือจือทิวเอียงเบ้า อ่าซิงกีโงปีซิมอิวสุขไห <laughs> ท่านต้องท่องนี่เลยนะซิมอิวสุขไหซิมครับ อยู่ในช่วงซิมผมออกภาษาเสียงภาษาจีนถูกหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ก็ออกลักษณะจือทิวเอี้ยงเบ้าอย่างเงี้ยจือทิวเอี้ยงเบ้าอย่างเงี้ยโง กีซิง <laughs> อะไรก็ท่านก็ว่าไปนะ <laughs> จือทิวเอี้ยงเบ้าโงกีแล้วก็ซิงอ่าแล้วก็อะไรไอ้โง โงปีซิง โงปีซิมเนี่ยต้องต้องซิมซิมอิ้วสุขไหครับซิมอิ้วสุขไหนะซิมอิ้วสุขไหโง่โง่โง่ปี <laughs> โง่ปีซิมอิ้วสุขไห เออท่านถ้าถ้าท่านได้หลักตรงนี้นะเมื่อวานเนี่ยผมก็มานั่งดูเอ๊ะช่วงที่มันออกอ่ะช่วงสิบเจ็ดเนี่ยสิบเจ็ดมันเป็นซิมนะ เป็นซิมนะออกเสียงถูกแล้วเปล่าเป็นซิมอ่ะนะซิมซิมไม่ใช่อาซิมนะเป็นซิมซิม นะออกเสียงยังไงอ่ะคนจีนก็ออกเสียงมาให้ผมรู้หน่อยละกันอ่าซิมอ่ะนะแล้วก็มันเป็นเขาเรียกว่าเป็นเวลาซิมซิมซิมแล้วว่าเป็นเวลาเปียด้วยซิมเปียก็เรียกซิมเปียคือคือคือไฟทอง อ่าอ่าไฟทองเนี่ยวอกวอกก็คือวอกวอกคืออะไรวอกคือน้ำหรือทอง <laughs> ถ้าตามหลักวอกวอกวอกคือน้ำหรือทองอ่ะท่านก็ดูตรงนั้น นะแต่ว่าโดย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 ทั่วไปแล้วนะเปียเนี่ยแล้วก็ท่านไล่ดูกาอีกเปียเปียคือสามใช่ไหม อ่ะกาอีกเปียเปียคือสามครับก็ไล่ไปอย่างเงี้ยครับเปียสามซิมเก้า เปียสามซิมเก้านะ เปียสามซิมเก้าเนี่ยคือช่วงสิบเจ็ดนาฬิกาใช่ไหมผมก็เลยเออมันน่าจะมีสามไหมถ้ามีสามปุ๊บเมื่อวานผมก็มาผลักทางด้านสามไงมาผลักทางด้านสามปุ๊บเราก็จัดสามไปแต่ว่าสามปุ๊บมันไปออกสามห้านะมันไปออกสามห้าครับมันไปออกสามห้า อ่ามันไปออกสามห้ามันไม่ออกสามสี่ถ้าเมื่อวานนี้สามสี่มันก็ได้ตังค์มันออกสามห้าคือมันออกข้ามร่องกันแต่สามมันมาเปียมันมาแน่นอนแล้วก็ซิมคือเก้าใช่ไหมซิมเนี่ยคือเก้านะเก้านี่คือซิมซิมซิมเก้าเนี่ยเก้า เก้าไม่ไม่ มันไม่ใช่เก้าสิซิมมันต้องสิบ เก้ามันต้องสิบมันต้องศูนย์นะครับใช่ใช่มันต้องศูนย์ครับมันต้องศูนย์ด้วยและซิมเป็นเก้าซิมเป็นศูนย์ซิมเป็นศูนย์ซิมเป็นเก้าท่านต้องไปดูคู่คู่เขาด้วยนะไอ้นี่เดี๋ยวผมเอามาพูดให้ฟังวันหลังนะครับถือว่าวิชานี้ก็ถือว่าสุดยอดนะผมเอามาแปลงจากเรื่องธาตุจากเรื่องดวงจีนอะเรื่องดวงจีนนะเราก็เลยหาหาจุดจุดที่ว่าเราจะมายิงและที่สำคัญมากที่สุดคือเราไปได้ช่วงเวลาทุ่มหนึ่งอะเวลาทุ่มหนึ่งเวลาทุ่มเนี่ยมันเป็นเวลาอิ้วเนี่ยอิ้ว นะเวลาทุ่มเนี่ยเป็นเวลาอิ้วลิ้วก็เต็งนะกาอีกเปียเต็งเต็งคือสี่ใช่ไหมเต็งคือสี่ผมก็วางสามสี่เลยตรงนั้นเลยวางไว้เลยสามสี่เลยก็มาเน้นอีกรอบหนึ่งนะสามสี่วางเป้งเต็งเลยกาอีกกาอีกเปียเต็งเต็งสี่แล้วก็อิ้วก็คืออ่าตัวตัวสุขคือคือสามอยู่แล้วใช่ไหมคือสามคือหนึ่งอยู่แล้วก็มาวางตัวนี้เลยสามสี่เป๊บเข้าเดี๋ยวผมเอามาพูดให้ฟังเรียบร้อยแต่ผมยังไม่ได้เคลียร์ตัวเลขมันมาไงแต่ประมาณนั้นเดี๋ยวมาเคลียร์ตัวเลขแปลงจากตัวเป็นเนี่ยจือทิวเยียงเบ้าซิมจีซิงยี่สุขไหเนี่ยเปลี่ยนมันเป็นตัวเลขก่อน <laughs> กาอีกเปเต็งโบกีแกซิงยิ้มกุยเนี่ยมันต้องแปลงเป็นตัวเลขก่อนนะแล้วก็มาช่วงเวลาและช่วงวันช่วงเดือนช่วงอ่าปีโอ้โหมันสุดยอดนะวิชานี้ก็ถือว่าสุดยอดเอาเอาเอาเดี๋ยวมาวิเคราะห์กันโอ้ยมันมันอะ <laughs> เรื่องโหราศาสตร์เนี่ยยิ่งเรียนยิ่งมันนะผมว่าเนี่ยยิ่งเรียนความรู้มันเต็มอะพอความรู้เต็มนี่ <laughs> มันยังไง <laughs> ความรู้เต็มนะมันความรู้แบบมันมากระจายเต็มหมดแล้วเพราะมันก็จะเราวิเคราะห์วิเคราะห์วิเคราะห์ดูอย่างสามกับแปดเอาช่วงนั้นมันเป็นในช่วงเวลานี้มันจะอะไรมาล่ะสามหรือแปดอะไรอย่างเงี้ยท่านก็จะได้เจาะลงไปลึกอ่าอย่างวันเนี้ยวันเนี้ยสามกับแปดช่วงเวลานั้นมันคืออะไรล่ะใช่ไหมแต่ว่า แต่ว่าวันเนี้ยอ่าแต่ว่าไอ้นี่ไอ้นี่ผมพูดถึงวันนี้นะที่ว่าเวลานี้เมื่อวานนี้มันไม่ใช่เลขนี้นะเมื่อวานไม่ใช่เลขนี้โทษทีเมื่อวานไม่ใช่เลขนี้นะเมื่อวานมันต้องช่วงเวลาเขาจะต่างกันนะช่วงเวลาก็ต่างกันนะเดี๋ยวขอดูนิดหน่อยครับเมื่อวานเนี่ยอ่าช่วงเวลาผมก็มาไล่ดูเนี่ยเมื่อวานนี้มันต้องเป็นอ่ามันต้องเป็นช่วงเวลาเวลา กะกะอีกเปียเต็งมันต้องเป็นเวลาช่วงสิบเจ็ด อ่าสิบเจ็ด สิบอ่าก็เรียกว่าอะไรอ่ะสิบ สิบห้าถึงสิบเจ็ดใช่ไหมสิบห้าถึงสิบเจ็ดแล้วก็ไปสิบเจ็ดถึงสิบเก้ามันต้องเอาสิบเจ็ดถึงสิบเก้าดิใช่ไหมสิบเจ็ดถึงสิบเก้าเนี่ยสิบเจ็ดถึงสิบเก้าเนี่ยมันก็จะเป็นอีกห่วงช่วงหนึ่งเวลาเป็นศูนย์นะครับมีศูนย์อ่ะแสดงว่าช่วงนี้จะมีศูนย์แน่นอนก็ออกศูนย์สี่เจ็ดตรงนี้ก็ได้รอบเต็มเลยนะครับตรงนี้ได้รอบเต็มเลยเพราะฉะนั้นก็คือหลักการตรงนี้เราเอาช่วงเวลาวิเคราะห์แล้วก็เรื่องของธาตุยามมาใส่เอาเดี๋ยวผมพูดตรงนี้ให้ฟังก่อนนะเดี๋ยวก็มันจะมันมีรายละเอียดเยอะอยู่มีรายละเอียดเยอะอยู่แต่ว่าก็ถือเป็นวิชาที่น่าศึกษาเป็นวิชาที่น่าศึกษานะเพื่อเอามาปรับฐานของเราตรงนี้เอาวันนี้สามกับแปดนะทำให้เราได้เงินนะสามกับแปดทำให้เราได้เงินนะวันนี้นะเดี๋ยวผมเอาขึ้นตัวนี้ให้ท่านดูก่อนสามกับแปดทำให้เราได้เงินถ้าสามกับแปดทำให้เราได้เงินท่านก็ดูฝั่งนี้นะแต่ว่าไอ้ตรงนี้สามหกแปดศูนย์เก้าสองนี่จะอยู่ถึงตอนอ่าหกโมงครึ่งนะพอทุ่มทุ่มสิบห้าเนี่ยสองจะย้ายมาอยู่ฝั่งนี้แล้วนะนะสองจะย้ายมาอยู่ฝั่งนี้แล้วพอสองมันจะย้ายราศีจากราศีอ่ามังกรเข้าสู่ราศีกุมช่วงเวลาเก้าเอ้ยสิบเก้านาฬิกาอ่าสิบเอ็ดนาทีโดยประมาณนั้นนะประมาณนั้นนะก็จะประมาณนั้นเพราะนั้นช่วงสิบเก้านาฬิกาสองก็จะมายิงอยู่ตรงนี้แหละสองห้าหนึ่งเจ็ดและจะมายิงตรงนี้เพราะว่าห้าหนึ่งเจ็ดอันจะมาแน่นะรอบนี้นะผมว่าก็ตามอยู่เนี้ย นะแต่ตรงเนี้ยเราจะเล่นได้ตั้งถึงวันไปถึงอ่าไปถึงหกโมงหกโมงครึ่งนะสองเนี่ยอยู่ตรงเนี้ยพอจากนั้นหกโมงครึ่งไปก็อ่าตัดสองออกไปเลยก็เหลือแค่สามหกแปดศูนย์เก้านะครับตามนั้นนะสามหกแปดศูนย์เก้าเดี๋ยวผมเอาไปสองทุ่มให้ท่านดูเนี่ยผมก็ทำไว้อย่างเงี้ยทำให้ท่านละเอียดนะเพราะท่านให้ท่านได้เห็นนะนะครับเนี่ยว่าเนี่ยพอตอนสองทุ่มไปแล้วสองมันจะไม่มีแล้วใช่ไหมตอนสองทุ่มตรงนี้จะไม่มีสองแล้วสองก็จะมาอยู่ฝั่งนี้แหละเพราะฉะนั้นสองห้าหนึ่งเจ็ดก็อาจจะแรงไปอยู่ที่ช่วงทุ่มครึ่งเป็นต้นไปนะทุ่มครึ่งเป็นต้นไปสองห้าหนึ่งเจ็ดจัด <laughs> สองห้าหนึ่งเจ็ดจัดสี่ตัวนะตามนี้นะตามนี้นะครับว่าวิเคราะห์ตามนี้วันนี้แต่สามกับแปดทำให้เราท่านได้ตังค์ท่านก็มายึดเอาฝั่งสามกับแปดเนี่ยครับอันนี้อันนี้หลังอ่าอันนี้เป็นสองทุ่มนะผมทำสองทุ่มคือทุ่มครึ่งไปแล้วนะมันจะไม่มีสองอยู่ฝั่งนี้สองจะมาอยู่ฝั่งนี้นะอ้าวตามนั้นนะครับเอ้า ไปดูอ่าใบวิเคราะห์เจาะกันไปเลยแล้วกันนะดูจากตรงนี้เสร็จแล้วท่านก็ไปดูที่ relate มันนะครับ relate นี่ก็ถือว่าสำคัญสำคัญแหละแต่ว่าผมมันยังไม่อธิบายวันนี้ตัว merge ไม่มีนะวันนี้สามกับแปดไม่มีตัว merge มันไม่มีตัว merge ครับไม่มีตัว merge ถ้าก็เล่นสามหกสามหนึ่งสามเจ็ดแปดหกแปดหนึ่งแปดเจ็ดก็เต็งไปอยู่ที่สามหกใช่ไหมเจ็ดกับหนึ่งมันอ่าแปดแปดหนึ่งมันมันแยกคู่กันจะมาไหมล่ะถ้ามามันมามันก็มาประมาณนี้แหละแปดหกแปดเจ็ดแปดหนึ่งประมาณนี้นะก็อยู่ประมาณนี้ถ้าแปดมันมาถ้าสามมาไม่มีปัญหาแปดแปดสามแปดหกนี่ถือว่าโอเคจัดได้อยู่ในกลุ่มเดียวกันเนี่ยอยู่ในกลุ่มเดียวกันในเมื่อกี้นะอยู่ในกลุ่มเดียวกันเมื่อกี้อันนี้ relate relate มีสองหกสามหนึ่งเจ็ดสี่เก้าแปดแล้วก็ห้าหกสี่สองนะห้าหกสี่สองเนี่ยมันจะจับคู่ได้แค่อ่าอยู่ที่ห้าสองเก้าหกสี่นะส่วนอ่าสี่เก้าแปดนี่ก็คือจับคู่ได้เลยนะสองหกสามก็จับคู่อยู่ในอยู่ในช่วงของอ่าเวลาไม่เลยหกโมงครึ่งถ้าเลยแล้วเลยทุ่มสิบเอ็ดนาทีไปแล้วก็สองจะหายเหลือแค่หกสามนะครับอ้าวตามนั้นอธิบายท่านฟังตามนี้นะอ้าวไปดูสายเจาะเลยผมขึ้นสายเจาะให้ท่านหน่อยนะสายเจาะให้ท่านหน่อยแล้วกันนะถ้าสายเจาะคนชอบอาจารย์สายเจาะว่าเฮ้อช่วยหน่อยจะได้มีตังค์เอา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 สายเจาะเจาะไปเลย เจาะมันจะได้จะเจอน้ำมันหรือเปล่า บางทีสายเจาะทีโอ้ยกูเชื่อกูเชื่ออาจารย์สายเจาะอาจารย์สายเจาะเหนื่อยเลยมันกดไม่ได้มันสู้สายปลาทูไม่ได้สายปลาทูมันได้ตังค์เหมือนสายเมื่อกี้มันได้ตังค์เลยนะสายปลาทูมันได้ตังค์เลย นะอันนี้ก็สายปลาทูอันนี้สายเจาะผมก็เจาะไว้แปดเจ็ดสามสี่ศูนย์สามก็เจาะไว้ประมาณนี้นะก็เจ็ดหนึ่งห้ายังเจาะอยู่เหมือนเดิมแล้วก็สองสามเก้านะสองสามเก้าแต่ว่าทั้งอย่าลืมแปดเจ็ดอ่ะนะแปดเจ็ดอ่ะถ้าสามไม่มาก็แปดเจ็ดถ้าสามมาก็จัดสามสี่อ่ะใช่ไหมสามสี่ศูนย์สามอ่ะจัดเต็มอ่ะประมาณนั้นอ่ะแล้วก็อ่าแปดเจ็ดหนึ่งห้านี่ก็ใส่เต็มหน่อยถ้าถ้าหลังสองทุ่มไปแล้วไอ้หลังทุ่มสิบเก้าไปแล้วก็สองเจ็ดหนึ่งห้านะอันนี้อันนี้มันอยู่ในช่วงหกโมงอ่ะก็ยังเป็นแปดเจ็ดหนึ่งห้ายังมีเจ็ดหนึ่งห้าตัวเดียวอยู่เก้าศูนย์สามสองก็จัดไปประมาณนั้นสามกับแปดทำให้เราได้เงินนะอันนี้สายเจาะให้ท่านนะเอาไปสายวิเคราะห์สายวิเคราะห์อ่าสายวิเคราะห์เจาะดาวจัดตามระบบนะสายวิเคราะห์เจาะดาวจัดตามระบบสายปะทูได้ตังค์แน่นอนอ้าวแค่ไป <laughs> ชอบอยู่แล้ว <laughs> อ้าวครับผมมาตามนี้มาตามนี้นะสายปลาทูก็ว่าไปตามนั้นอ้าวสายเจาะอ่ามาสายวิเคราะห์เจาะดาวจัดตามระบบแปดเจ็ดสามแปดสามอ่าสามเจ็ดสามสามเบิ้ลสามสามไว้หน่อยนะเพราะมันเบอร์สามไงไม่รู้จะไปใส่อะไรก็สามสามสามสี่ด้วยนะใส่สามสี่ไว้หน่อยก็แล้วกันสามสี่ผมไปจัดสายเจาะให้อยู่แล้วนะสามสี่ก็ตอนนี้มันจัดตามระบบครับเราจัดตามระบบก็จะเป็นแปดเจ็ด อ่าสามแปดอ่าสามเจ็ดถ้าท่านไม่เล่นสามสามก็เป็นสามสี่นะครับสามสี่ได้เพราะเนื่องจากว่าสี่เป็นลัคนาวันนะเป็นลัคนาวันลัคนาแฝงด้วยก็จัดสามสี่ได้ถ้าท่านไม่ไปสามสามนะก็จัดสามสี่นะประมาณนั้นนะก็แปดเจ็ดสี่เนี่ยจัดไว้เลยเจ็ดสามสามเนี่ยถ้าไม่เจ็ดสามสามก็เจ็ดสามสี่นะอย่าลืมนะนะถ้าไม่เบิ้ลสามก็สามสี่นะครับจัดสามสี่ไปนี่ใส่จัดตามระบบจัดไปตามนี้ถ้าก็วิเคราะห์ดูด้วยนะหลักการวิเคราะห์ดูด้วย ที เอส ดับเบิลยู คืออะไรเมื่อวาน ที เอส ดับเบิลยู มาเต็มนะสี่หนึ่งอ่ะมันก็มาลักษณะนี้แหละแต่เวลามันดักที่เผลอไงพอเราเผลอเผลอปุ๊บพอเราไม่มองปุ๊บก็พอเราไม่พูดปุ๊บก็มาก็มาอย่างเงี้ยดาวก็เป็นอย่างเงี้ยมันชอบที่เผลอ <laughs> หลอยหลอย <laughs> หลอยโอ้ยเหมือนคนเนี่ยเนาะหลอยหลอย <laughs> หลอยหลอยชอบหลอยเออชอบหลอยอ่ะเวลาเราเผลอปุ๊บหลอยมาเลยเมื่อวานนี้ ที เอส ดับเบิลยู สี่หนึ่งมาเต็มเลยหลอยมาแพบเลยอ่ะเออ เต็มเต็มอย่างนั้นนะจริงๆมันชอบหลอยมาอย่างเงี้ยเวลาเนี่ยนะคือจริงๆอ่ะเวลาเราไม่ค่อยได้พูดมาวันนี้สองสามห้าแปดพอเราพูดปุ๊บเอาหายไปไหนไม่รู้กูเลยไม่ได้สนใจ <laughs> ประมาณนี้ประมาณนี้ดาวเขาก็มีวิถีชีวิตนะผมว่าดาวมีวิถีชีวิตแต่เมื่อวานนี้ Executive Channel นี้ผมถือว่าสุดยอดนะ Executive Channel ใครที่ได้ฟังนี่โอ้เจ็ดสี่วางเต็มเป๊ะเลยนะครับมาเต็มเลยศูนย์เจ็ดสี่เอาเข้าระบบจิ้มกดแล้วก็ถือว่าได้ตังค์เลยสามตัวแตกนะระบบจิ้มกดนี่ถือว่าสุดยอดมากนะใครมีระบบจิ้มกดแล้วนี่คือถ้าท่านมาในสายนี่ต้องมีระบบจิ้มกดนะมี Android แล้วก็อ่า iOS นะเหลืออยู่เครื่องเดียวด้วย ใครอยากได้ก็สั่งไปศูนย์หกสี่สองแปดแปดหนึ่งศูนย์เหลือแต่ iOS ด้วยนะเหลือแต่ iOS ด้วย <laughs> เหลือแต่ของแพงเลยนะอ่าเพราะฉะนั้นถ้าอยากได้ก็ศูนย์หกสี่สองแปดแปดหนึ่งศูนย์นะครับอ่ะว่ากันไปคัมภีร์รวยนะแล้วก็ถือว่าสั่งไปได้นะคัมภีร์รวยก็สั่งได้นะครับคัมภีร์รวยนี่ถือว่าเป็นอะไรที่สุดยอดมากอยู่แล้วนะแล้วก็เรียนนี่ท่านสามารถที่จะเรียนได้วันจันทร์นะวันจันทร์วันจันทร์ผมเปิดเลยศูนย์หกสี่สองแปดแปดหนึ่งศูนย์เป็นพิเศษอ่าให้พิเศษอีกสองท่านนะให้พิเศษอีกสองท่านศูนย์หกสี่สองแปดแปดหนึ่งศูนย์เรียนคอร์สใหญ่เลยนะเรียนคอร์สใหญ่ได้สิบสองท่านก็ถือว่าสามารถเรียนได้คัมภีร์รวยก็ยังนั่นอยู่นะครับแต่เดี๋ยวผมขอเช็คอีกทีหนึ่งนะคัมภีร์รวยก็อยากได้แจ้งไปก่อนนะศูนย์หกสี่สองแปดแปดหนึ่งศูนย์นะครับเช็คดูก่อนว่ามันจะยังมีอยู่หรือเปล่านะเช็คดูก่อนนะแต่ว่าสุดยอดมากคัมภีร์รวยนี่นะอ้าวว่าไปตามนั้นเลยนะอ้าวเรียนก็ว่าไปตามนี้อ่ะมาก็ถือว่านี่แหละครับก็มา พูดคุยแล้วก็มาวิเคราะห์เจาะดวงดาวให้ท่านได้รับรู้แต่ทุกสิ่งทุกอย่างแหละถ้าเรามีความรู้เราก็จะวิเคราะห์เจาะได้ดีใช่ไหมเรามีความรู้เสริมตัวเราเองอะรู้เท่ากับรวยเราทำอะไรก็แล้วแต่ถ้าเรามีความรู้เราก็มีความมั่นใจถ้าเรามีความมั่นใจเราก็สามารถที่จะหาเงินได้เพราะเราหลักการของเราคือหาเงินจากดวงดาวนะเราหาเงินจากดวงเราต้องมีความรู้การหาเงินได้ต้องมีความรู้รู้เท่ากับรวยอยากรวยต้องรู้โหราศาสตร์แห่งความร่ำรวยรู้เลยรู้วันนี้รวยวันนี้ศูนย์หกสี่สองแปดแปดหนึ่งศูนย์ศูนย์วันนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขเยี่ยมรับทรัพย์รับเงินล้าน